Rotation คืออะไร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังสำหรับคลิปนี้นะครับ การ rotation ก็คือการวิ่งวนแบบนี้ ว่าไทยเราเรียกว่าการแทนตำแหน่งหรือการวิ่งวนตำแหน่งกันนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงไหนบ้างที่จะได้ rotation กันกันก็จะมีตรงกองกลางนะ เดี๋ยวมาดูกองกลางเขา rotation แบบไหน เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตอนนี้เราเป็นการบิวบอลนะ สี่ สาม สาม นะครับสมมติประตูได้บอลมานะครับ จะ rotation ยังไงตรงกลางเนี่ยจะช่วย rotation เพื่อที่ให้เกิดพื้นที่ตรง space ตรงนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ ประตูได้บอลตรงนี้ ส่งมาเซนเตอร์เบอร์สามเบอร์สิบเอ็ดกำลังจะวิ่งมากดดันใช่ไหมครับ แล้วทำให้เบอร์สามไม่สามารถส่งให้เบอร์ห้าฟูลแบ็กได้ คนที่จะต้องวิ่ง rotation ก็คือเบอร์หกตัวนี้กลางตัวต่ำนะ วิ่งมาตรงนี้ วิ่งอย่างนี้ปุ๊บ แล้วตัวเบอร์สิบจะวิ่งยังไงครับ เบอร์สิบต้องวิ่งขึ้นมาข้างบนตรงนี้ครับ เพื่อให้ตัวเนี้ยตามตามเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดพื้นที่ว่างตรงนี้ ส่วนเบอร์แปดทำไงครับ วิ่งมาแทนเบอร์หกตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เขาวิ่งตามมา เบอร์หกพอได้บอลนะครับ ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้ให้เล่นทำให้แบ็กตรงเนี้ยวิ่งเข้ามามีพื้นที่เล่นได้ง่าย และพาบอลไปได้นะครับอ่าแต่ถ้าตัวนี้ไม่ตาม ถ้าเขาไม่ตามทำไงครับ เบอร์หกได้บอลก็มีโอกาส turn ส่งให้ตรงนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเขาไม่ตามนะแต่ปกติคู่ต่อสู้เขาต้องตามเราอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ตามเขาเหม่อลอยนะครับ จะทำให้เบอร์หกมี choice ในการส่งเยอะขึ้นนะครับ เป็นฟูลแบ็กหรือว่าจะเป็นส่งให้ playmaker เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้แต่ถ้าเขาตามนะครับ จะทำให้พื้นที่ตรงนี้เปิดนะครับพอพื้นที่ตรงนี้เปิดแบ็กก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น ก็จะปีกก็จะขยับไปนะครับแบ็กก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น จะวิ่งเข้าไปส่งปีกแล้ว overlap ไปทำอะไรต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นการ rotation ก็คือการวิ่งวนนะครับ พอเราเพื่อนเบอร์หกวิ่งมางี้เบอร์สิบก็ต้องวิ่งขึ้นมาแทน เบอร์แปดก็วิ่งมาต่ำทำไมเบอร์แปดต้องวิ่งมาต่ำจะทำให้เบอร์สิบเนี่ยมีแค่ man mark หนึ่งหนึ่งนะครับ หรือถ้าเบอร์แปดวิ่งมาต่ำแล้วตัวเนี้ยไม่ตามทำให้เบอร์สิบมีพื้นที่เล่นตรงนี้อีกเยอะเลยเห็นไหมครับ การวิ่งวนนะครับ เปิดโอกาสให้เราเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนนะ ถ้าเราวิ่งวนไม่เป็นแทนตำแหน่งเพื่อนไม่เป็น rotation กับเพื่อนไม่เป็น เราอาจจะวิ่งแบบไม่มีประโยชน์ก็ได้ในสนามนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นตรงกลางต้องวิ่งวนเป็นด้วยนะ และมองว่าคู่ต่อสู้วิ่งตามเราไหมนะครับ ใครที่มองว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ผม tomคนbaball นะครับ